มาแล้ว
ไอ้อยู่หรอ
ฮะ
ไล่อยู่หรอ
แมนอ่างคนสินี่ ไอ้ตั้งไว้นี้ เด็ดสุดในศิลภูมิร้านนี้ มีตัวต้องซิมแบบมีน้ำเอาให้สด ให้ซิมเบิ้ง ทั้งหยางแบบแห้ง
อืมอยากกินตื้อเทียม
แล้วมันเกี่ยงมานะ
อืม
ทั้งไหน
ตุ้ย
มีจัง มียัง
คือเก่า ทางนั้นหนีวะ เออมันยังแจ้ง สวัสดีครับผม กินอีกแล้วครับ
อ่านส่งผมมาอีกแล้ว
แมนตัดผม จะสั่งเธอนะ ฮอดบ้านละที ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้ฮอดแล้ว ใกล้ฮอดบ้านแล้ว ได้กินข้าวอีกรอบครับผมหิวข้าว ไว้เพิ่นหยุมกันเลยครับผม โทรหาผมแล้วมั้ง เพิ่นดีบ่หยุมน้ำผายเพิ่นยังนอน ใส่กับกระปุก จะสั่งทาน คางคก มาครับ เขาครับที่สองครับของมือนี้ ปานน้องมีแต่เส้นเลยเด้นี่
รุ่นมือได้
สวัสดีพี่ตุ๊กตาคนสวย
ใช้ว่าบุ่งใหญ่เลย คือคือเคยอยาก
คือยังหาขับปุ่นคือได้กินก๋วยเตี๋ยวแมนครับยังบ่ฮอดบ้านอยู่ติว่า แมนครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วครับผมแม่กินข้าวก่อน
อันดับหนึ่ง
ร้านนี้อยากบอกอยู่ครับแซ่บสุดในเสลภูมิครับ เขากลับบ้านจ้ะเขาไม่ได้ล็อก ร้านนี้ที่เด็ดอีหลีพี่น้องสิบอกเลย โอ้ อาต้องกินข้าวอยู่นี่มื้อแลงกินเส้นบ่ได้เด้ จากกรีดจากกรีดไม่ได้เจอหน้าเลยนะจากกรีดนี่ แกพาสวัสดีพี่สลาตันครับผม ผมอยู่บ้านผู้สั้นครับผม สุนี่จากกูนะ มึงมาซากูกลับก่อนตัว ขอโทษเด้อครับใช้ซอสเลย นี่บักพริกนี่แซ่บใช้กับกะปินี่ที่เด็ด ทำไมไม่อยากกินเผ็ดแล้ว แต่ว่ามันอีเสียท้องไม่ได้ ในท้องมีแต่แนวเดียว
ไปห้างคืนเลย
ขนาดว่าได้กินเหล้ากินเบียร์ได้นี่
ลืมทะลุ
นอนค่ะกันนะมื้อเย็น
อืม
มาเลยครับผม เนี่ยเปื่อย
เพียง
บ่ตกครับมันนี่ฝนบ่ตก ไม่ตกครับ อืม ต้องด่วนแม่เทพป่ะ สวัสดีพี่หนึ่งดีไซน์ครับผม แม่นครับตรงห่างหนาบันกลางครับผม ร้านร้านประจำครับผม
รหัสเดียวกัน
มาตาม่าพี่น้อง
แหละ
สวัสดีบอลโนดครับผม คิดฮอดครับผม